สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราพามาเที่ยว food villa กันค่ะ อันนี้ก็บนรถนะคะอ่ะพอมาถึงฝนตกฝนตกหนักมากก็กางร่มไปเลยสิอ่าอันนี้ก็มาถึงบริเวณหน้าตลาดนะคะหลังจากนั้นแล้วก็เดินค่ะ เดินและเดินอ่ะเดินเดินและเดิน อันนี้เป็นร้านป้าพาข้าวราดแกงนะคะ กับข้าวร้านป้าพาก็คือแบบน่ากินมากแบบว่า เยอะดูหลากหลายเหมาะสำหรับแบบคนซื้อไปทำงานอะไรเงี้ยอ่าพนักงานร้านป้าพานะคะน่ารักไม่ไหว อันนี้บริเวณตลาดเป็นตลาดที่สะอาดมาก แล้วก็แบบเป็นของที่พร้อมทั้งใส่กลับบ้านและสามารถนั่งกินนี่ อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะอาผัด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 นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ อันนี้เป็นบริเวณตลาดสดนะคะ ตลาดของเขาเนี่ยก็คือสดมากอาหารทะเลคือเหมือนแบบอยู่ที่ใกล้ทะเลเลย อ่าเครื่องเคียงเครื่องใช้ก็มีผักสดต่างๆ ไม่ไหวละ อันนี้เป็นเครื่องเช็คสต็อก อันนี้เป็นผลไม้โซนผลไม้เอาทุเรียนน่ากินมาก อันนี้เป็นร้านกล้วยปิ้งกล้วยใจ เออ อ่าอันนี้เพื่อนพาไปดูอะไรกัน เออก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนื้อวากิว เอออ่ะน่ากินหนึ่ง จริงๆกับข้าวที่เขาน่ากินมาก อันนี้เป็นชานมไข่มุกอ่ะคน ก็น่าจะเป็นชาที่แบบเข้มข้นเนาะอ่ะอันนี้ก็มาพบกับเจ้าของตลาดกันนะคะ จริงๆพี่เขาเก่งมาก อันนี้ก็คือตอนใกล้จบละ ก็คือสนุกค่ะวันนี้แบบว่าได้รับความรู้ต่างๆ แล้วก็เป็นตลาดที่สะอาดมาก ขอบคุณค่ะ